ฮัลโหลโจโจก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP X2 นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าHayate นั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นแบบว่านานแล้วนะทุกคนผมก็อัดทิ้งไว้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาตัดนั่นเองนะครับผมเนาะก็อย่าถือสาโกรธกันเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มาเล่นเป็นHayateยืนเลนกันเหมือนเดิมนะครับผมนะอุ้ยอุ้ยใจเย็นอุ้ยโดนดึงเลยนะครับผมโอ้ patch เนี้ยเป็นอะไรที่แบบใครเอาแก๊กมานะมีโอกาสเสี่ยงตายสูงมากเลยนะครับผมโอเคทุกคนก็ต้นเกมก็กลับบ้านตาม step God USOPP อยู่แล้วนะครับผมกลับบ้านต้นเกมนี้เป็นเหตุตลอดนะครับผมโอ้โหโดนขโมย creep ไป1ตัวด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไรทุกคนก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะHayateต้นเกมก็แบบมันไม่ค่อยแรงอ่ะทุกคนก็ได้แบบอารมณ์แบบต่อๆนะครับเจอเป็นแวนด้วยนะครับผมเนาะก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับผมโอเคเทนไถมาผมรู้ก็ยิงไปก็เจ็บอยู่นะครับแต่ก็ต้องค่อยๆนวดอ่ะประมาณนั้นละกันนะครับHayateต้นเกมก็เล่น safe ๆหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่ากลางๆเกมหรือว่าไหลๆเนี่ยบอกเลยว่าได้ทุกตัวนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะตอนนี้2นาทีแล้วนะครับผมยังไม่มีใครได้ first blood อะไรกันเลยนะครับผมเนาะโอเควูดมา3โอ้เรียบร้อยอย่างจังหวะนี้ผมโอ้โหไม่น่าพูดเลยนะครับผมพูดปุ๊บโดน first blood ปั๊บเลยนะฮะตอนนี้ลิงผมมานะครับผมลิงเอาหน่อยลิงจังหวะนี้น่าจะได้1ตัวหรือเปล่านะครับผมยิงไปค่อยๆยิงโอเคเทนสวยโอเคเราได้มา1ตัวนะครับ จังหวะนี้นะครับผมนะน่าจะได้ทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ากันนะทุกคนโอเคผมปาไปแล้วทุกคนโอเค ulti สวนน่าจะตายแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับผมนะได้เป็น double kill มานะครับผมนะก็ถือว่าแก้เกมมาดีอยู่นะครับผมตายไป1แต่ว่าได้กลับมา2นะครับแต่ว่าผมก็ตายนี่แหละปกติแบบว่า carry เล่นยังไงก็ได้นะครับให้ตายน้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เนาะอย่างเช่นยังไงทุกคนไม่ดีนะครับผม <laughs> โอ้ยใจเย็นเพื่อนจะเอาผมถึงตายเลยเหรอโอ้ดูแก๊กมันไล่ดูมันไล่ดูมันเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหโดนดูดอีกเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โหเลือดแบบหายไปแล้วทุกคน <laughs> เขียวๆหายไปแล้วนะครับผมรอดมาได้เฉยเลยโอเคโอ้โหน้องผมโดนดึงนะครับผมมากับน้องเนาะเป็นดีแลกนั่นเองนะครับโดนดึงจังหวะนี้น้องบอกให้สวนนะครับจัดไปดิโอ้โหโดนขาดแต่ว่าน่าจะได้แก๊กตัวหนึ่งโหแวนฟรีวิล่ามาอีกฮัลโหลเจริญเถอะโอเคจังหวะนี้น่าจะช่วยได้อยู่ทุกคนน่าจะหมด skill กันหมดแล้วโอเคยิงแวนนะครับผมเรียบร้อย1ตัว โอ้โหวีล่าไม่น่าได้นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะครับผมวีล่าก็ไม่อยากไปสู้กับเขานะทุกคนเพราะว่าเขามี ulti เนาะเดี๋ยว combo set มานี้จบเลยนะครับผมเนี่ยจบเลยนะครับ <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมกลับบ้านเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> สวยครับผม บอมผมไปแล้วป้อมผมไปแล้วโอ้ยยิงเจ็บอยู่นะยิงเจ็บอยู่นะยิงเจ็บอยู่นะเอาเปล่าแก๊กเอาเปล่าโอ้ยเจ็บอยู่นะโอ้ยตอนนี้จังหวะนี้น่าจะได้1ตัวนะทุกคนเพราะว่าเทนมานะครับผมเทนมาช่วยพอดีสวยครับผม1ตัวลิงล่าช็อตไปแต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้ถ่ายต่อสู้ต่อโอ้เทนไม่เข้าทุกคนมาหลอดมานะครับผมโอเคมาหลอดมาจากด้านทางขวามือแล้วก็ช็อกหนีไปนะครับผมนะโอเคไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ผมมา3นะครับแต่วีล่าเขามาเติมแล้วทุกคนผมต้องถอยก่อนมาเพื่อกันไอเขาเรียกไงนะไอโอ้ยจังหวะนี้ลิงเข้าไหมโอ้ลิงเข้าอย่างนี้ก็สวยดิเรียบร้อยนะผมแตกหมดนะฮะได้ไปแล้ว1ป้อมนะครับจังหวะนี้เผลอแป๊บเดียวนะครับสกอร์ผมไป5 kill แล้วนะครับผมบอกเลยว่า Hayate ได้5 kill ตั้งแต่ต้นเกมขนาดนี้นะครับผมนะถือว่าดีมากๆนะครับมันต้นเกมประมาณ6นาทีเนี่ย <laughs> โอเค วิบบอวิบบอวิบบอมาดิครับวิบ patch นี้ยังเก่งอยู่นะทุกคนเนาะก็ต้องระวังนะครับผม patch นี้ยังเก่งอยู่นะครับเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับวิบ patch ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ทุกคนแต่ว่า patch ปัจจุบันไม่รู้ว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่าเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกก่อนหน่อยละกันนะครับผมโอเคจังหวะนี้เทนไถมานะครับผมไถสวยหลบมาหนึ่งทียิงธรรมดาไปครับผม last shot เพื่อนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม จังหวะนี้ก็ทรงๆอยู่ที่กลาง map นะครับผมนะเพื่อนก็จะเอาป้อมโอ้ยจังหวะนี้ดีแลกผมไถสวยนะครับผมลิงดักอยู่ลิงตบเปล่าโอเคลิงได้ตบนะครับผมถือว่าสวยมากดีแลกเข้าไปเปิด ulti นะครับผม ulti เข้าไปเลยนะครับผมลิงเข้ามา last shot อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เทนโดนดึงเข้าไปนะครับแต่ว่าน่าจะถอยได้นะทุกคนโอเคดีแลกเข้าไปรับป้อมให้แล้วทุกคนโอเคสวยนะฮะ จังหวะนี้ก็น่าจะได้ป้อมแล้วนะทุกคนไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วโอ้โหผมโดนป้อมปีอะไรป้อมตีโอเคจังหวะนี้โอเคสวย ได้มาหนึ่งตัวนะครับ Legendary ไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะฮะโอเคจังหวะนี้เอามังกรให้เพื่อนหน่อยนะครับผมรวยแล้วก็ต้องรวยให้สุดนะครับจังหวะนี้เพื่อนบวกกันแล้วนะครับแต่จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าผมน่าจะได้ฟรีนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่กองๆแบบนั้น ulti สวนเข้าไปโอ้ยเลยไปนิดนึงมันหล่อช็อกหนีนะครับผมแต่ว่าผมน่าจะตามยิงได้อยู่โอเคเก็บมาหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันโอ้โหเทนได้ double kill เลยทุกคนโอ้ยตอนนี้นะครับเหลือแค่วีล่าตัวเดียวนะครับผมได้ Legendary มาอีกแล้วนะครับผม ได้ double kill หรือเปล่าโอเคผมยังได้ double kill อยู่นะทุกคนก็ ดีนะครับผมค่อยๆยิงไปนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้โหจังหวะนี้วิล่า flicker ถ้าเกิดมี flicker นะบอกเลยว่ามีตายนะฮะ <laughs> โอเคผมยิงไปยิงไปครับผม บับปับปับปับน่าจะได้ป้อมกลางหรือเปล่าจังหวะนี้เอาป้อมกลางไหมเอาเถอะเอาเถอะโอ้โหวิบมานะครับเคลียร์ทีเดียวหายหมดเลยนะครับ creep <laughs> เป็นตัวที่เคลียร์ creep ได้ดีจริงๆนะฮะโอเคจังหวะนี้เพื่อนจะบวกกันอีกแล้วนะครับผมเอะอะบวกเอะอะบวกจังหวะนี้ลิงเข้าไปทุบ2โอ้หายไปอย่างไวจังหวะนี้ ulti สวนไปโอ้โหเทนไทยหนี ulti ผมแล้วก็โดนเก็บไปนะครับผมโอเคสวยนะฮะ แต่สวยไม่สวยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ creep ไม่ดันเลยนะครับผมโอเคผมก็ออกเป็นคีย์อันนึงเลยนะครับผมนะก็จะได้แบบคีย์รัวๆเลยนะครับยิงดาวกระจายทีบอกเลยว่า แทงมีตายแทงมีร้องอ่ะทุกคนเขียววีล่านี่ก็จะรอเคลียร์ creep อย่างเดียวเลยนะครับผมยังไม่ได้ป้อมกับเขาสักทีเลยนะฮะ โอเคค่อยๆเล่นนะครับผมตอนนี้ก็เกมไปที่11นาทีแล้วนะครับผมป้อมเขายังไม่แตกเลยนะครับป้อมในนะฮะโอ้ยมาดิมาดิโอ้ยวีล่ามาจังหวะนี้ flicker หนีก่อนดีครับ <laughs> รออะไรทุกคนถ้าเกิดมี flicker เมื่อกี้นะผมบอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับถ้าเกิดโดนวีล่าจุบมาเมื่อกี้นะบอกเลยหาย <laughs> โอเคนะฮะจังหวะนี้ลิงเข้าไปทุบเรียบร้อย1ตัวนะครับผมแก๊กมานะครับตรงนี้ผม ยิงธรรมดาไปยิงธรรมดาไปโอ้โหยิง 2-3 ทีแตกนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมแรงมากนะเพราะว่าเมื่อกี้ปาดาวกระจายไปเยอะด้วยโหลิงเข้าไปข้างในแต่ว่าถอยออกมาได้สวยจังหวะนี้ผมตีสวนเข้าไปโอเคสวยครับผมได้ double kill มานะครับจังหวะนี้จะจบเกมได้เลยหรือเปล่านะครับเหลือ creep ตัวเดียวมาหลอดช็อค creep ช็อค creep หนีไปนะครับเทนไถออกมาโอเคแล้วก็ตายไปนะผมแต่ว่า creep หมดนั่นเองนะครับผมนะก็พยายามฝืนตีอยู่นะครับตีเข้าไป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  โหไม่แตกแน่ๆนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับผมนะมาตีป้อมนี้แล้วกันนะครับเพื่อจะเอาป้อมที่2เนาะก็คือเอาเลนบนนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆถ้าเกิดเราลองเสี่ยงไปอาจจะจบได้นะทุกคนแต่ว่าผมเน้นชัวร์ไง <laughs> ก็เลยมาเอาป้อมบนก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ได้คีย์มาอีก1ชิ้นแล้วนะครับฝืนตีป้อมไปก่อนโอเคสวยนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ป้อมล่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ดันมาเพื่อจะป้อมล่างแล้วนะครับ ulti สวนไปครับผมจังหวะนี้ถอยโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โหโดนแก๊กดึงอีกเรียบร้อยนะครับผมไม่น่าจะรอดเรียบร้อยนะครับโดน shutdown ไปนะฮะ ตอนนี้นะครับทีมของผมก็ดันขึ้นมาอีกนะครับเพื่อหวังที่จะเอาป้อมล่างนะครับผมจะได้เอา3ทางนะครับผม ulti สวนไปโดนขัดไถออกมาครับผมโอเคน้องผมก็คอย save นะทุกคนคอยกาง ulti ให้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ creep หมดนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะไม่ได้อะไรนะครับผมจังหวะนี้นะครับดันมาอีกแล้วนะครับมังกรก็ปล่อยไปแล้วได้แก๊กหรือเปล่าแก๊ก flicker หนีเข้าไปนะครับโอ้โหลิงผมน่าจะไม่รอดนะครับลิงผมตายไปนะครับมังกรก็เสียนะครับป้อมยังไม่ได้อีกแล้วนะครับผม <laughs> อะไรกันครับเนี่ยจบไม่ลงคนมีแผลหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าวิป patch นี้นะครับแก้เกมดีมากๆนะฮะบอกเลยตรงนี้แก๊กมาตัวเดียวน่าจะไม่รอดนะครับผมสวยวิล่ามาอุ้ยวิปมา สวย <laughs> อุ้ยวิล่าโดนผมไปเยอะอยู่นะแต่ว่าโอ้โหแวนสปินมาเลยเหรอครับเนี่ยโอเคจังหวะนี้ก็ค่อยๆเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะครับวิปเขาก็มีของแล้วทุกคนเราก็แบบ ต้องค่อยๆเล่นนะครับเพราะวิปมันยิงไวกับเรานะทุกคนเขาแบบยิงแบบเป็นทีอ่ะแต่ว่าเราต้องแบบปากระจายดาวกระจายนะครับผมโอเคตอนนี้ลิงเข้าไปล้วงนะครับดูดิดูมันดูดเลือดดิทุกคนโหสู้ไงไหวเนี่ยทุกคนโอเคจังหวะนี้ ผมค่อยๆยิงนะครับผมค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอยโอ้วิปแม่งโคตรแรงอ่ะ โหเอาไม่ได้ทุกคนต้องหน่อยนะครับผม เทนถอยมา เดี๋ยวผมไม่มีคนกันบ้านนะครับตอนนี้ไอรีดันข้างล่างอยู่นะครับเพื่อหวังจะไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับทีมของเขานะครับผมจะมาจบผมแล้วนะฮะผมเลือดอยู่นิดเดียวนะครับอุ้ยไอรี ulti สวยนะครับผมแต่ว่าวิบยังไม่ตายนะครับผมดูโอ้ยโคตรแรงแรงอะไรขนาดนี้มาดิมาสวนกันอุ้ยวิบเขาเสียไข่ไปแล้วแต่ว่าผมไม่กล้าฝืนนะครับจังหวะนี้นะครับลิงเข้าไปแล้วนะครับผมแต่ว่าน่าจะทุบได้อยู่ทุบได้ป่ะโอเคลิงทุบวิบได้นะครับผมนะจังหวะนี้น่าจะไม่รออะไรกันแล้วนะครับผมน่าจะจบเกมแล้วนะครับผมเพื่อนๆเห็นพลังของวิบหรือเปล่านะฮะโคตรแรงนะทุกคนดูดิแม่งดูดเลือดทีจังหวะนี้ผมไม่อยากจะพลาดอะไรแล้วทุกคน ulti สวนไปเลยมันหลอกช็อกมานะครับแล้วก็ยิงธรรมดาไปเรียบร้อยนะครับผมได้มาเพราะว่าผมมีเคียวนั่นเองน่าจะจบเกมแล้วนะครับผมนะช็อตนี้นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะก็จบไปอีกหนึ่งแมตช์นะครับบอกเลยว่าวิป patch นี้นะครับเป็นอะไรที่โคตรโกงนะทุกคนแต่ว่า patch ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่าเนาะ MVP ก็เป็นของผมนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับ เกมนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็น MVP ไปนะครับผมโหถือว่าสุดยอดนะครับถือว่ามันนะครับผมเกมนี้ดูซิว่าผม kill ไปได้กี่ตัวนะครับผม MVP ก็อยู่ที่ 14 3 14.3 นะครับ kill ไป 12 ตัวตาย 2 assist 14 นะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย